สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็จะพาทุกคนมาดูแล ผิวกายค่ะทุกคนผิวกายสำคัญชะไหนโอ้โหโคตรสำคัญมากเลยค่ะทุกคนเอาง่ายๆสังคมไทย เรียกง่ายๆว่าเทรนขาวเนี่ยมันแรงนะคะใครที่มีผิวคล้ำผิวดำผิวไม่สว่างกระจ่างใสมาสูตรนี้เอาอยู่ค่ะทุกคนค่ะและพึ่งอยากจะบอกว่าเฮ้ย พึ่งทำจริงทำจังมากเพราะพึ่งอยากขาวเพราะพึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ขาวมาแต่เกิดพึ่งมีภาพให้ทุกคนดูค่ะพึ่งเป็นคนที่ผิวดำนะคะทุกคน ดูได้เลยเห็นไหมคะดูจากแขนพึ่งได้เลยว่าเฮ้ย ผิวพึ่งอ่ะมันดำแดงนะ แล้วดูปัจจุบันสิคะ เห็นไหมความแตกต่างจากรูปภาพตะกี้เนี่ยเฮ้ยมันต่างกันจริงๆนะโอเคเข้าเรื่องเลยวันนี้เพิ่งมีสูตรดีๆมาฝากให้กับทุกคนค่ะและสูตรนี้นะมันจะทำให้ผิวเราสว่างกระจ่างใสและทำให้ผิวของเราดูสีเสมอกันด้วยนะโอเคตัวแรกเลย ยาสีฟันค่ะทุกคนจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะเอาที่เราใช้เลยนะคะทุกคนส่วนตัวที่2นะคะทุกคนตัวที่2ก็จะเป็นธนาคารค่ะธนาคารแน่นอนธนาคารเนี่ยประโยชน์เยอะมากแต่วันนี้เราจะเอามาพอกผิวกายนะคะพอกผิวตัวเราให้ผิวเราได้ดูแบบว่าเอาคำบ้านๆแล้วกันเราจะได้ดูขาวขึ้นดูสว่างขึ้นดูมีออร่านะประโยชน์ของธนาคารนะคะทุกคนเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากและก็ยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยและที่สำคัญเขามีฤทธิ์ไปลดการสร้างเม็ดสีเมลานินของเราไม่ให้ เข้มขึ้นชัดขึ้นนะคะทุกคนเอาง่ายๆมันจะทำให้สีผิวเราเนี่ยดูแบบว่า <laughs> อ่อนลงนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะทุกคนเขาช่วยชะลอเซลล์ผิวของเราด้วยนะเอาง่ายๆทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบว่าแก่ไม่เหี่ยวอ่ะนะค่ะและวิธีทำก็ง่ายมาก ส่วนเจ้าตัวยาสีฟันมีหน้าที่อะไรเขาก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะแบบว่า อ่อนโยนนะก็ทำให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์เหมือนกันให้สว่างขึ้นเหมือนกันค่ะวิธีใช้เลยวิธีใช้นะคะทุกคน ง่ายๆค่ะทุกคน นะเพิ่งอยากจะบอกว่า ให้กะเอาเองเลยยาสีฟันนะเรามีรูปร่างเล็กใหญ่แค่ไหนก็กะเอาว่าเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมกับตัวเราวันนี้ แบบนี้เลยค่ะ พึ่งก็ไม่ใช่คนแบบว่าตัวใหญ่สักเท่าไหร่นะ พึ่งเป็นสาวไซส์ S ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะก็จะประมาณเนี้ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนจากนั้นนะจากนั้นก็จะต่อด้วยธนาคารเลยแล้วกัน ง่ายๆค่ะทุกคนง่ายมาก ธนาคารนี่ก็ใช้แค่1ช้อนชาค่ะ ไม่ใช้เยอะนะ1ช้อนชา ก็กะเอาอีกอยู่ดีละค่ะทุกคนแต่พึ่งนี้ใช้1ช้อนชาก็แบบนี้ คนให้เข้ากัน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เพราะเราจะไม่แบบว่าผสมอะไรลงไปเลยนะคะทุกคน มันก็จะแบบเนี้ย เพราะว่าการพอกตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะแบบว่า ไปโดนตัวเราอยู่แล้ว เพราะตัวเราจะต้องเปียกอยู่แล้วในการพอกสูตรนี้นะ ก็จะแบบนี้นะ เนี่ยเขาก็จะเป็นก้อนๆหนึบๆสไตล์ยาสีฟันกับผงธนาคารนะคะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งทำการคนให้เข้ากันก่อนนะ เห็นไหมเริ่มเข้ากันแล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และเพิ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะทำวันเว้นวันเลย สูตรนี้คือสูตรพอกผิวให้ดูขาวขึ้น นะ สว่างขึ้น มีออร่าและที่สำคัญนะ เพิ่งอยากจะพูดคำนี้ออกมาเลยว่า เฮ้ย เพิ่งติดใจสูตรนี้มาก มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ผิวนี่เนียนมาก เนียนจริงๆค่ะทุกคน เพิ่งดูแล้วดูอีก ดูแบบว่า แบบนี้เลยนะ มันดีมากค่ะทุกคน คลิปที่แล้วเพิ่งทำคลิป ขัดผิวใช่ไหมนั่นแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่เหมาะกันมาก วันนี้เราขัดผิว พรุ่งนี้เราก็มาร์กไม่ใช่มาร์กสิ ก็พอกตัวนี้ได้เลย ทำแบบนี้คู่กันไปเลยค่ะทุกคน ก็เอาง่ายๆ ขัดผิววันนี้ พรุ่งนี้ก็พอกผิวด้วยตัวยาสีฟันกับธนาคารนะ ผิวเราจะแบบว่า เร็วมากอะความสว่างกระจ่างใสนี่เร็วมาก โอเค คนเข้ากันเรียบร้อยละ ทีนี้เดี๋ยวเพิ่งจะ พอกให้ทุกคนดูนะ ก่อนอื่นพึ่งก็ต้องแบบนี้ก่อน เอาน้ำลูบแขน เพื่อเป็นการเพิ่ม ในการใช้งาน ไม่ <laughs> รู้จะพูดคำอะไรดี นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเพิ่งทำให้ดู นี่คือ ตัวยาสีฟันกับ ธนาคารนะคะ เนี่ย รูปไปแบบเนี้ย แค่นี้เอง เนี่ยรูปแบบเนี้ย คลึงเบาๆ จริงๆค่ะทุกคน เนี่ยแค่เนี้ย แล้วก็ทิ้งไม่ได้เลย แต่ด้วยที่ว่าเรามีอะไรบนผิวเรานิดๆหน่อยเราก็จะลูบไล้แบบว่า เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองว่า มันทั่วถึง นะคะ เฮ้ยผู้หญิงก็อย่างเงี้ย จริงๆแล้วคือเขาก็ลูบแล้วก็แบบเนี้ยพอทิ้งไว้แบบเนี้ยจบ แต่ไม่ค่ะ ด้วยความเคยตัว ก็จะหมุนวนคลึงๆแบบเนี้ยนะ <laughs> นี่ นะเพิ่งอยากจะบอกว่าสูตรยาสีฟันผสมธนาคาร พอกวันเว้นวันเลยค่ะทุกคนนะ ไม่มีคำว่าเกิดการแพ้หรือระคายเคืองอะไรเลย มีแต่จะชอบกับชอบค่ะทุกคนค่ะนะเพิ่งอยากจะบอกเลยนะว่าถ้าใครได้เอาไปทำนะ จะหลงรักเลยล่ะค่ะทุกคนเฮ้ย มันเนียนมาก มันเนียนจริงๆ เนียนจนคุณจะติดใจ พึ่งเองยังชอบเลยอ่ะชอบจริงๆ หมดยาสีฟันมาหลายหลอดแล้วด้วย <laughs> นะคะทุกคน นี่ก็จะแบบนี้นะ แล้วพึ่งอยากจะบอกนะ สมมติว่ามันเหลือใช่ไหมมันเหลือใช่ไหม นี่ค่ะทุกคน สามารถเอามาลงหน้าได้ด้วย นี่แบบนี้ นะคะทุกคน หน้าก็จะเนียนนะ แต่สูตรนี้จริงๆอ่ะถ้าจะเอามาลงหน้านะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีเจลว่านหางจระเข้ก็ตักแบบว่าเอาไปผสมกันได้เลย โอ้ยหน้าเนียนค่ะทุกคน นี่คือส่วนที่เหลือ เป็นไง มั่นใจกันหรือยัง นี่นะคะ ค่ะ เพิ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้มันเจ๋งจริง ทุกคนลองได้เลย ดูคลิปนี้จบแล้วเดินไปเลยค่ะ <laughs> เดินไปที่ห้องน้ำนะ มีธนาคารไหม ถ้าไม่มีก็ออกไปซื้อ ธนาคารนี่จะยี่ห้ออะไรก็ได้ ยาสีฟันก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เอามาผสมกันกะปริมาณในแบบว่าเท่าที่ร่างกายของเรานะ ตัวใหญ่ก็เยอะหน่อย ตัวเล็กก็น้อยหน่อยนะคะ ทุกคน เนี่ยทำพอกทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน สัก 3-4 นาทีก็พอไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอค่ะรู้เรื่องนะคะ เริ่มจากคอลงไปจนถึงปลายเท้าเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันเหลือเราก็เอามาบรรเลงที่หน้าได้เลยนะ ตัวนี้มันเลิศมากนะคะทุกคน เอาง่ายๆทำวันเว้นวัน เห็นผลชัดเจนแน่นอนทำแค่ครึ่งเดือน เห็นผลได้เลยว่าเฮ้ยผิวมันสว่างขึ้น แต่ถ้าทำครั้งแรกแน่นอนค่ะ ความเนียนนี่มาชัดเจนมาก ความเนียนความใสนี่ชัดเจนมากนะคะทุกคนคะและถ้าอยากได้ผลดีขัดผิววันนี้พรุ่งนี้พอก ปลื้นขัดผิว เปลื้องพอกค่ะทุกคนแน่นอน ผิวคุณจะขาวขึ้นแน่นอน ดูตัวอย่างพึ่ง พึ่งให้ดูผิวพึ่งอีกรอบเมื่อปัจจุบัน เอ้ยไม่ใช่ เมื่ออดีตกับปัจจุบันนี้นะคะ ความแตกต่างมันต่างกันมาก ดำดำเนาะ ดูปัจจุบันดิ เห็นไหม เอาง่ายๆผู้หญิงห้ามหยุดสวยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน เพิ่งอยากจะบอกว่า สนใจทำเลย ไม่ต้องรอเวลา ออกไป <laughs> ซื้อธนาคารมาได้เลยค่ะทุกคน <laughs> ลิ้นเริ่มเรือ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมไปทำกันนะคะ <laughs> ธนาคาร แล้วก็ยาสีฟัน สูตรบ้านๆที่ทำให้ตัวขาวได้อะนะ ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยดีจริงๆ